สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะมารีวิวนะครับตอนเดียว 4x4 เลยนะครับตัวนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยสำหรับกระบะฟอร์ดตอนเดียวนะครับตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ 707,000 บาทนะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นส่วนลดช่วยดาวน์นะครับหรือลูกค้าเอาส่วนลดมาเป็นชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวอั๋นจะแนะนำการตกแต่งของเรานะครับว่ารถฟอร์ดของเราเนี่ยจากรถนะครับที่เป็นแบบเดิมๆนะครับล้อเป็นแบบล้อกระทะแต่คันนี้เรียกว่า full option จัดเต็มนะครับตั้งแต่ด้านหน้ายันท้ายรถเลยเดี๋ยวมารับชมกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลย เราได้ถอดกันชนหน้าเดิมออกใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวเหล็กของ TWi ตัวนี้ก็ติดออกมาแล้วก็ทำให้ดูรถของเราดูแข็งแกร่งขึ้น ดูดุดันขึ้นนะครับแล้วก็ดูเท่ขึ้นด้วยนะครับที่เป็นชุดหน้าเหล็กตัวนี้แข็งแรงทนทานมากๆนะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าคู่แบบสีแดงนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีป้ายทะเบียนนะครับที่เราใส่เอาไว้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องนะครับที่เอาไว้รองรับสำหรับรุ่นที่แบบว่ามีเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้ตอนเดียวของเรานะครับ 4x4 ยังไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านหน้านะครับด้านบนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นทรงแรปเตอร์คันนี้เป็นกระจังหน้าแบบสีดำนะครับขอบตัวอักษรแบบสีแดงนะครับด้านบนมีไฟ LED 3 จุดที่เป็นแบบสีขาว ก็ทำให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นขึ้นมานะครับสำหรับโคมหน้าเดิมของรถเรานะครับ ตัวนี้โคมหน้าก็เป็นแบบ โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ multi reflector มาให้แล้วนะครับไฟส่องสว่างด้านในยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับตัวนี้มาพร้อมกับครอบไฟหน้าเพื่อเพิ่มป้องกันการเกิดริ้วรอยได้ด้วยนะครับสำหรับครอบไฟตัวนี้นะครับแล้วก็ในสำหรับในส่วนของไฟตัดหมอกเราก็มีเพิ่มเติมมาให้นะครับมีไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นแบบ LED นะครับตัวนี้ก็ได้ในเรื่องของความสว่างที่มากขึ้นด้วย ด้านบนสกู๊ปตัวนี้เราได้ติดสกู๊ปที่เป็นทรงฟิตนะครับก็จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีของดำด้าน ด้านข้างทำไฮไลท์เป็นขีบสีแดง มาพร้อมกับรูปม้านะครับโลโก้ตัวนี้นะครับม้ามาแต่งแบบสีแดงนะครับ ก็ทำให้ด้านหน้าของฝากระโปรงของเราดูมีมิติมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลย ต่อกันด้วยด้านข้างตัวนี้คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเป็นแบบมีหมุดยิงซิลิโคนนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยยึดหมุดอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ จากล้อแม็กล้อกระทะของเรานะครับขอบ 16 นิ้วคันนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นแม็กของแวมไพร์นะครับขนาด 20 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง all terrain นะครับที่เป็นของยางของซูแม็กนะครับตัวนี้สเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 เราติดตัวนี้ไปนะครับคันนี้ไม่ได้มีการทำไม่ได้ยกนะครับแล้วก็ล้อขอบ 20 เนี่ยนะครับไม่ติดซุ้มล้อแต่อย่างใดเลยนะครับก็ขับขี่ได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้ปกติและที่สำคัญนะครับติดออกมาแล้วก็ดูเท่มากๆนะครับเพราะว่าเต็มซุ้มล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมากันต่อเลยบันไดนะครับรุ่นนี้ของเรายังไม่มีบันไดคันนี้ก็เป็นบันไดเหล็กนะครับของตัว LM นะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็ในการชำระล้างต่างๆเนี่ยเรียกว่าง่ายมากๆเลยถ้าดินโคลนอะไรติดเนี่ยนะครับเราสามารถฉีดน้ำแล้วก็ทำความสะอาดได้ ไม่เก็บกักน้ำด้วยนะครับสำหรับตะแกรงที่เป็นบันไดเหล็กด้านข้างนะครับแล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับเราติดนะครับคันนี้พิเศษเลยลายสติกเกอร์เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับเป็นลายเสือนะครับพร้อมกับรูปเข็มทิศนะครับก็จะมีฟอนต์นะครับคำว่า Ranger นะครับตัวนี้ก็เป็นคำว่า Off Road 4x4 นะครับติดตั้งแต่ในส่วนของแก้มด้านหน้ายันด้านท้ายของตัวรถเลยนะครับกระจกด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะครับแล้วก็ฟิล์มรอบคันเราติดเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกนะครับคิ้วกันสาดนะครับแล้วก็ติดตั้งให้นะครับคู่หน้านะครับ รองเบ้ามือจับกันรอยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวกระบะกันดีกว่านะครับที่เราเสริมหล่อมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของ roll bar เหล็กตัวนี้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบมีไฟด้านท้ายนะครับมีโลโก้ของ Outlander นะครับแล้วก็มีอะคริลิกนะครับคำว่า Outlander ตัวนี้นะครับสำหรับตัวบาร์ด้านข้างของเขาเนี่ยนะครับก็มีมาให้เดิมๆจากโรงงานให้อยู่แล้วเผื่อลูกค้าเอาไว้มัดของนะครับตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้งานได้นะครับใช้งานได้จริงเนี่ยตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานนะครับแล้วก็ด้านท้ายมีครอบไฟท้ายนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มอะคริลิกเดิมๆเลยจากโรงงาน 4x4 บอกว่ารุ่นของเรานะครับเป็น 4x4 นะครับตัวนี้เรามี 4x2 ด้วยแต่รุ่น 4x2 ยังไม่มี diff lock ไฟฟ้าคันนี้ 4x4 ก็มี diff lock ไฟฟ้าแล้วเผื่อลูกค้านะครับขับรถในไร่ในสวนเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดว่า มันพื้นนะครับมันเป็นโคลนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรามี diff lock ไฟฟ้าเนี่ยเราก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้นะครับโลโก้ฟอร์ดด้านท้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับกันชนท้ายที่เราติดตั้งเพิ่มตัวตอนเดียวยังไม่มีกันชนท้ายมาให้ตัวนี้เป็นของ Outlander นะครับตรงรุ่นเลยมีห่วงโอเมก้าคู่ไฟส่องป้ายทะเบียนยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะครับเราก็มีมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ liner กันดีกว่านะครับนี่ครับพื้นที่ในการบรรทุกเนี่ยนะครับเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะครับลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของสวนนะครับหรือว่าเป็นเกษตรกรก็ออกรถรุ่นนี้ไปใช้งานกันเยอะนะครับและขนส่งนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็นิยมเล่นฟอร์ดกันเยอะด้วยนะครับนี่ครับตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นนะครับตอนเดียว 4x4 ของเราหรือ 4x2 ของเราเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับ เนี่ยครับตัวนี้นะครับชนิดน้ำมันของเขานะครับตอนนี้นะครับของเราก็เติมดีเซล B7 นะครับถังน้ำมันจุ 80 ลิตรนะครับเต็มถังวิ่งยาวๆได้เกือบ 1,000 กิโลเลยเดี๋ยวอันพารับชมภายในของตัวรถกันดีกว่าว่าภายในตัวรถมีอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับตัวนี้กระจกด้านข้างของเรานะครับก็จะเป็นแบบออโต้ให้นะครับกระจกเป็นแบบไฟฟ้า คันนี้นะครับถึงแม้ว่าเป็นตัวตอนเดียวแล้วก็มีระบบไฟหน้าที่เป็นแบบออโต้มาให้แล้วนะครับปุ่มเปิดไฟตัดหมอกแบบแยกเราก็มีติดตั้งมาให้ กุญแจก็เป็นแบบรีโมทมาให้แล้วนะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลมาให้แล้วนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับสำหรับหน้าจอกลางนะครับของเรานะครับก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับตัวนี้เรียกว่าครบครันเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะของเรานะครับตัวนี้นะครับคู่หน้าก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับอย่างดีเลยนะครับเนี่ยครับภายในนะครับนั่งก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็มีปุ่ม diff lock ไฟฟ้านะครับมาให้แล้วก็โหมดในการขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อนะครับส่วนตัวรถของเรานะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับคันนี้ก็เป็นแบบ 6 สปีดเลยนะครับราคาเพียง 707,000 บาทลูกค้าก็ได้นะครับรถ ไว้ใช้งานได้เลยนะครับใช้ในกิจการในไร่ในสวนนะครับลูกค้านะครับอยากได้การตกแต่งแบบไหนทักเข้ามานะครับอาจจะแนะนำการตกแต่งให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันขอจบการรีวิวตอนเดียว 4x4 นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยเพื่อว่าเป็นช้อยในการเลือกใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ